ถ้าคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ที่ทั้งเท่ แข็งแกร่งขับสบายและใช้งานได้จริงในทุกวันบอกเลยว่าคลิปนี้คุณไม่ควรพลาด เพราะ Honda ADV 150 ไม่ใช่แค่สกูตเตอร์ธรรมดาแต่มันคือรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองที่อยากได้feeling แบบแอดเวนเจอร์อย่างแท้จริง ตั้งแต่ดีไซน์ไปจนถึงสมรรถนะทุกจุดมีรายละเอียดที่น่าสนใจมาก สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Auto Review Official ช่องของเราจะพาคุณไปรู้จักรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ยอดนิยมในประเทศไทยแบบเจาะลึก หากคุณเพิ่งเข้ามาดูช่องนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆของเรา Honda ADV 150 มาพร้อมดีไซน์ที่ดูดุดันแข็งแรงและแตกต่างจากสกูตเตอร์ทั่วไปอย่างชัดเจน ด้านหน้ามีไฟ LED แบบคู่ที่ให้แสงสว่างชัดเจนในเวลากลางคืน หน้าตารถถูกออกแบบให้มีมิติดูสปอร์ตและลุยมากขึ้นโดยเฉพาะสีเขียวกากีที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและแอดเวนเจอร์ในเวลาเดียวกัน ในเรื่องของท่านั่ง Honda ADV 150 ทำได้ดีมากเบาะนั่งนุ่มกว้าง และรองรับสรีระได้ดีขับขี่สบายทั้งในเมืองและทางไกล ความสูงของเบาะไม่สูงเกินไปคนรูปร่างปานกลางสามารถวางเท้าได้มั่นคง แฮนด์บังคับเลี้ยวอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมทำให้ควบคุมรถได้ง่ายแม้ในสภาพการจราจรที่หนาแน่น เครื่องยนต์ขนาด 150 cc เป็นเครื่องยนต์ ESP ที่ให้ความนุ่มนวลประหยัดน้ำมันและตอบสนองได้ดีในรอบต้นและรอบกลาง การออกตัวทำได้ไหลลื่นไม่กระชากเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน รวมถึงการขับขี่ทางไกลแบบสบายๆระบบเกียร์อัตโนมัติช่วยให้การขับขี่ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเปลี่ยนเกียร์ ระบบกันสะเทือนถือเป็นจุดเด่นของ Honda ADV 150 ด้านหน้าเป็นโช้คอัพแบบ telescopic ส่วนด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่ที่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดี ไม่ว่าจะเป็นถนนขรุขระหลุมบ่อหรือคอสะพานรถก็ยังคงให้ความนุ่มนวลและมั่นคงทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจมากขึ้น ในส่วนของเทคโนโลยี Honda ADV 150 มาพร้อมหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลชัดเจนทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและไฟเตือนต่างๆ มีระบบกุญแจรีโมท smart key เพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัย รวมถึงพอร์ตชาร์จไฟสำหรับโทรศัพท์มือถือ ซึ่งตอบโจทย์การใช้งานในยุคปัจจุบันได้อย่างดี พื้นที่เก็บของใต้เบาะมีขนาดใหญ่ สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สบาย ทำให้เหมาะกับการใช้งานในเมือง ไม่ว่าจะไปทำงานไปเรียนหรือเดินทางท่องเที่ยวก็สะดวกมาก ถังน้ำมันมีความจุเพียงพอสำหรับการใช้งานในแต่ละวัน ช่วยลดความถี่ในการเติมน้ำมัน ด้านความปลอดภัย Honda ADV 150 มาพร้อมระบบเบรก ABS ช่วยป้องกันล้อล็อกในกรณีเบรกกระทันหัน เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ โดยเฉพาะบนถนนที่ลื่นหรือในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย โดยรวมแล้ว Honda ADV 150 เป็นสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งดีไซน์ สมรรถนะและการใช้งานจริงเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถที่ดูแตกต่าง มีความลุยเล็กๆ แต่ยังคงความสะดวกสบายในการขับขี่ทุกวัน ถ้าคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ที่ครบเครื่องในคันเดียว รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจมาก ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Thai AutoReview Official แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ